สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถขับขี่ในตัวเมืองยอดนิยม สอง คัน มานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ ซึ่งคันแรกจะเป็น New Suzuki Swift และอีกคันก็จะเป็น New Mazda สอง Hatchback ห้า ประตู คันนี้นั่นเองครับ โดยที่ New Suzuki Swift นั้นก็ถือว่าเป็นรถขับขี่ในตัวเมืองที่มีชื่อเสียง และเป็นรถที่น่าจับจองเป็นเจ้าของอย่างมากคันหนึ่ง อีกทั้งครั้งนี้ก็ยังมีการกระตุ้นยอดขาย โดยการมอบโปรโมชั่นพิเศษเกี่ยวกับการบำรุงรักษา การรับประกันคุณภาพเกี่ยวกับตัวรถ หรือการบริการช่วยเหลือให้แก่ผู้บริโภคได้นานถึง เจ็ด ปี ซึ่งน่าจะเป็นที่น่าดึงดูดแก่ผู้ที่ชื่นชอบรถขับขี่ในตัวเมืองเป็นอย่างมาก จึงน่าจะสร้างยอดขายที่ดีจากแคมเปญนี้ครับ ส่วน New Mazda สอง นั้น ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตลาดมาสักพัก แต่ก็ได้มีการปรับปรุงออปชั่นให้ทันสมัยอยู่เสมอ โดยได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ทั้งในแบบ Sport Premium และ New Wave Design เพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้แก่ผู้ที่จับจองเป็นเจ้าของ ยังไม่รวมถึงยังมีเครื่องยนต์ทั้งเบนซินและดีเซล ซึ่งเป็นทางเลือกที่มอบความแรง และประหยัดน้ำมันแก่ผู้บริโภค จึงคาดว่า New Mazda สอง คันนี้ ก็น่าจะเป็นรถที่ทำยอดขายที่ดีไม่แพ้กันครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถทั้งสองคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความน่าใช้งานสูสีกันขนาดไหน และท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง New Suzuki Swift และ New Mazda สอง นั้น รถคันไหนกันที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานในตัวเมืองในเร็วๆนี้ครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกคร่าวๆของ Suzuki Swift นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำดีไซน์สปอร์ต ตกแต่งลายเส้นโครเมียม ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน มือจับประตูด้านหลังจะเป็นแบบเรียบเนียนกับตัวรถ กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี และมีไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งมาให้ครับ ส่วนลักษณะเด่นๆภายนอกคร่าวๆของ Mazda สอง ก็จะมีดังนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นดีไซน์แบบสปอร์ต ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี มีระบบปรับระดับและเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำ ปรับและพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว สปอยเลอร์หลังจะมีติดตั้งมาให้ หลังคาจะเป็นสีดำ และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Suzuki Swift จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ระบบหัวฉีดคู่ Dual Jet ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ แปดสิบสาม แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และรองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Mazda สอง ก็จะมีอยู่ สอง เครื่องยนต์นะครับ โดยเครื่องยนต์แรกจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G หนึ่งจุดสาม ลิตร แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ เก้าสิบสาม แรงม้า ที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ พร้อมโหมดแมนนวล และรองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ครับ ส่วนเครื่องยนต์ที่ สอง ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบแปรผัน แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ พร้อมโหมดแมนนวลเช่นกันครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Suzuki Swift ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ในขณะที่ความยาวความกว้างความสูงของ Mazda สอง Hatchback ก็จะเป็น สี่พันแปดสิบ มิลลิเมตร หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร ส่วนล้อของ Suzuki Swift ก็จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้วในรุ่น จี แอล และ จี แอล Next และเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ และเป็นดิสเบรกสองล้อหน้าพร้อมช่องระบายความร้อน และดรัมเบรกสองล้อหลังในรุ่น จี แอล และ จี แอล Next และเป็นดิสเบรกสองล้อหลังในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ในขณะที่ล้อของ Mazda สอง Hatchback ก็จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้วในรุ่น C และเป็นล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วในรุ่น S และ เอส พี และมีขนาด สิบหก นิ้วในรุ่น เอ็กซ์ ดี และ เอ็กซ์ ดี แอล และเป็นดิสเบรกสองล้อหน้าพร้อมช่องระบายความร้อน และเป็นดรัมเบรกสองล้อหลัง และจะเป็นดิสเบรกสองล้อหลังในรุ่น เอ็กซ์ ดี แอล ครับ มาดูอุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Suzuki Swift กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ระบบสตาร์ทรถอัจฉริยะ Push Start Button มาตรวัดดีไซน์สปอร์ต ตกแต่งลายเส้นสีแดง ระบบปรับอากาศพร้อมตัวกรองอากาศ ที่วางเครื่องดื่มทั้งหมด แปด ตำแหน่ง และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบสี่สิบ ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Mazda สอง Hatchback ก็จะมีดังนี้นะครับ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button หน้าจอ Active Driving Display แสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี สวิตช์เลือกโหมดสปอร์ต Drive Selection อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งคนขับ สอง ตำแหน่ง และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ ครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Suzuki Swift กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ และรองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอช ดี เอ็ม ไอ และมีลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Mazda 2 Hatchback ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอสี Center Display แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงยังสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ พร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และรองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ รวมถึงยังมีช่องใส่ เอส ดี card สำหรับระบบนำทาง Navigation System และมีลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งเช่นกันครับ มาดูที่ระบบความปลอดภัยของ Suzuki Swift กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ และเป็นแบบ อี แอล อาร์ สาม จุดทุกตำแหน่ง รวมถึงยังมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก สอง ตำแหน่ง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบควบคุมล้อหมุนฟรี ระบบ Idling Stop System ช่วยประหยัดพลังงานเมื่อรถหยุดนิ่ง ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และกล้องมองหลังขณะถอยหลังครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของ Mazda 2 Hatchback ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เอส อาร์ เอส เข็มขัดนิรภัยแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ และเป็นแบบ อี แอล อาร์ สาม จุดทุกตำแหน่ง และมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Mazda Radar Cruise Control ระบบ Idling Stop System ช่วยประหยัดพลังงานเมื่อรถหยุดนิ่ง ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติแบบ Advanced ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบกระจายแรงเบรก และระบบช่วยเบรก ระบบไฟฉุกเฉินขณะเหยียบเบรกกระทันหัน ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และกล้องแสดงภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาครับ มาดูสีตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Suzuki Swift จะมีอยู่ทั้งหมด หก สีนะครับ ได้แก่ สีน้ำเงินเมทัลลิก สีแดงมุก สีขาวมุก สีเงินเมทัลลิก สีเทาเมทัลลิก และสีดำมุกครับ ในขณะที่สีตัวถังของ Mazda สอง Hatchback ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ ได้แก่ สีฟ้า Extreme Blue สีแดง Solid Crystal สีเทา Polymetal Grey สีบรอนซ์ Platinum Quartz สีขาวมุก Snowflake White Pearl สีเทา Aero Grey และสีเทาเข้ม Machine Grey ครับ สุดท้ายมาดูในส่วนของราคานะครับ เริ่มต้นที่ Suzuki Swift จะมีราคาอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ รุ่น จี แอล ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่น จี แอล Next ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท และรุ่น จี แอล เอ็กซ์ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ในขณะที่ Mazda สอง Hatchback ก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ รุ่น C Sport ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น S Sport หกแสนแปดหมื่น บาท รุ่น เอส พี Sport เจ็ดแสนสามหมื่น บาท รุ่น เอ็กซ์ ดี Sport เจ็ดแสนสองหมื่น บาท และรุ่น เอ็กซ์ ดี แอล Sport แปดแสนสามหมื่น บาทครับ มาดูข้อสรุปกันมานะครับ จากข้อมูลข้างต้นจะสังเกตเห็นได้ว่าเครื่องยนต์ของ Mazda สอง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลนั้น จะให้พละกำลังแรงม้าที่มากกว่า Suzuki Swift ครับ โดยที่เครื่องยนต์ดีเซลนั้นจะให้พละกำลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่า Suzuki Swift อยู่ ยี่สิบสอง แรงม้า อีกทั้งยังมีแรงบิดที่สูงกว่า จึงคาดว่าสมรรถนะการขับขี่ในตัวเมืองในภาพรวมนั้น ก็น่าจะทำได้ดีกว่า Suzuki Swift ครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า Suzuki Swift จะมีความยาวที่น้อยกว่า Mazda สอง Hatchback อยู่ สองร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร แต่จะกว้างกว่า สี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าสัดส่วนดังกล่าวนี้ Mazda สอง Hatchback จะให้ความสะดวกสบายต่อพื้นที่ระหว่างแถวในห้องโดยสารที่มากกว่า อีกทั้ง Mazda สอง Hatchback นั้นยังมีความสูงใต้ท้องรถที่มากกว่า Suzuki Swift อยู่ราวๆ สอง เซนกว่าๆ จึงน่าจะช่วยเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุใต้ท้องรถได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อยครับ เมื่อมาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า Mazda สอง Hatchback จะมีอุปกรณ์ภายในติดตั้งมาให้มากกว่า Suzuki Swift ครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ติดตั้งมาให้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการชาร์จโทรศัพท์ระหว่างการเดินทาง หรือมีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้เปลี่ยนเกียร์ตามต้องการ อย่างไรก็ตาม ระบบเครื่องปรับอากาศของ Suzuki Swift นั้น จะมีตัวกรองอากาศติดตั้งมาให้ เพื่อให้อากาศภายในรถมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงของทั้งสองคันนี้ ถึงแม้ว่าจะรองรับระบบ Apple CarPlay ที่เหมือนกัน หรือมีจำนวนลำโพงที่เท่ากัน แต่หน้าจอสัมผัสของ Suzuki Swift นั้น จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Mazda สอง อยู่ หนึ่ง นิ้ว จึงทำให้มองเห็นหรือใช้งานได้ถนัดกว่าอยู่เล็กน้อย ในขณะที่ Mazda สอง นั้นจะมีระบบ Apple CarPlay ที่สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ อีกทั้งยังมีช่องใส่ เอส ดี card สำหรับระบบนำทาง จึงจะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานในขณะขับขี่ได้ดีทีเดียวครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยนั้น ในภาพรวมของ Mazda สอง จะมีออปชันติดตั้งให้มาที่มากกว่า Suzuki Swift ครับ ไม่ว่าจะมี Mazda Radar Cruise Control ซึ่งสามารถควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันด้านหน้าได้ ยังไม่รวมถึงมีระบบเตือนต่างๆ ในการขับขี่เพื่อเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ เช่นระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนก่อนการชน ระบบเตือนขณะถอยหลัง ซึ่งถือว่าช่วยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างมาก และเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นครับ ในขณะที่ Suzuki Swift นั้นจะมีถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งมาให้ทั้งหมด หก ตำแหน่ง ซึ่งจะช่วยลดอาการบาดเจ็บได้เป็นอย่างมาก หากเกิดการชนอย่างหนักบนท้องถนนครับ สุดท้าย เมื่อมาพิจารณาทางด้านราคา จะสังเกตเห็นได้ว่า Suzuki Swift นั้นจะมีราคาในภาพรวมที่ต่ำกว่า Mazda สอง Hatchback ครับ ผู้บริโภคจึงสามารถเข้าถึงและจับจองสินค้าได้ง่ายกว่า อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าราคาโดยรวมของ Mazda สอง Hatchback นั้นจะสูงกว่า แต่ก็จะได้ขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า และมีสมรรถนะโดยรวมที่สูงกว่า ยังไม่รวมถึงมีออปชั่นความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้มากกว่า ตรงจุดนี้ก็ถือว่าสร้างความคุ้มค่า และน่าจับจองเป็นเจ้าของเช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดภาพรวมของรถทั้งสองคันนี้ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ ขับขี่คล่องตัว รวมถึงยังมีราคาที่น่าดึงดูดให้น่าจับจองเป็นเจ้าของ New Suzuki Swift คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆสำหรับท่านครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถที่มีวัสดุภายในพรีเมียม ดีไซน์หรูหราแต่เรียบง่าย อีกทั้งยังมีสมรรถนะเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยที่ไม่เป็นสองรองใครของรถในกลุ่มนี้ New Mazda สอง Hatchback คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ New Suzuki Swift หรือ New Mazda สอง Hatchback นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถในตัวเมืองทั้งสองคันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง และปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ